มาแล้วมาจอดแล้วแต่ไม้อ่ะยังไม่ร้องเลย เอากันสิครับ มาละ ระวังมอเตอร์ไซค์นะ ระวังมอเตอร์ไซค์มาชนเขานะ ระวังมอเตอร์ไซค์มาชนเขานะไม่ต้องไปกันปล่อยมันระวังรถไปนะ นะไปกันไปขวางเขาก็รู้หมด
พุ่งไปเลย
รถมา
พุ่งไปเลย
ดูสิ ไม่อะไรเลยค้างมาตั้งนานพอรถไฟมาจริงก็ไม่ลง น่ะ เออแม่ง แล้วเดี๋ยวก็ลงมาค้างสู้เจริญว่ะ เอาเอาเอากี่ชั่วโมง <laughs>